และข้อดีของการเป็นคนโสดทั้ง 11 ข้อก็มีด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 ไม่จำเป็นจะต้องมีกฎอะไรให้กับตนเองมากมาย และในความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะดีนัก ก็มักจะต้องการที่จะให้เราหาข้อสรุป และก็ข้อตกลงในทุกๆอย่างของชีวิต ฉะนั้นแล้วเราจะไปเสริมเพิ่มความทรมานให้กับชีวิตตนเองไปทำไมล่ะครับ ข้อดีของการเป็นคนโสดในข้อที่ 2 ทำให้เราได้มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นของตัวเราเองจริงๆ ก็ลองพิจารณาดูครับว่า ในขณะที่เรานั้นต้องพยายามทำให้ใครอีกคนหนึ่งให้เขาหันมาสนใจ หรือทำเพื่อตอบสนองใครสักคน มันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนในบางประการในสิ่งที่เราไม่อยากจะทำ ดังนั้นในชีวิตตอนที่เราเป็นโสดอยู่นี้ เราก็จะได้กลับมาทำอะไรเพื่อตนเอง พัฒนาตนเอง ก็ในเมื่อเขาไม่สนใจเรา เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเอาใจเขาครับ ข้อที่ 3 ไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายการตัดสินใจของเราให้กับใครอีกคนฟัง ก็ในเมื่อเราได้ตัดสินใจไปแล้ว และก็คิดว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เราก็สามารถที่จะลงมือทำในสิ่งที่เราได้ตัดสินใจไปแล้วได้ ทำให้ทุกๆการตัดสินใจของเรานั้น ก็ไม่จำเป็นจะต้องคำนึงถึงใครอีกคนหนึ่งมากจนเกินไปครับ ข้อที่ 4 ช่วยตัดเรื่องจุกจิกกวนใจออกไปได้เยอะ ในตอนที่เรานั้นต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับใครสักคน มันก็คงไม่มีอะไรที่จะแย่ไปกว่าการอยู่กับคนที่เรารัก ทว่าก็มีแต่ความอึดอัดและก็ไม่มีความสุขเลยสักนิด จริงไหมล่ะครับ ฉะนั้นแล้วมันก็จะดีกว่าไหม ถ้าเราได้อยู่กับตนเอง และก็มีความมั่นใจในตนเองมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่ 5 เราสามารถจะพูดทุกอย่างในใจออกไปได้ โดยไม่ต้องถูกตัดสิน เมื่อเราใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ความคิดมันก็จะเป็นของเราครับ ก็จะสังเกตได้ว่าในตอนนี้นั้น เราก็จะกล้าพูด หรือกล้าแสดงความคิดเห็นมากกว่าแต่ก่อน ไม่ว่าเราจะพูดหรือจะคิดอย่างไร ก็จึงไม่ต้องมามัวพะวงว่าจะมีใครทักท้วงหรือไม่เห็นด้วยครับ ข้อที่ 6 ไม่ต้องคอยมาตั้งคำถามกับตนเองบ่อยๆ ก็เพราะว่าเราจะต้องเหนื่อยกับการต้องมาคอยตั้งคำถามกับตนเองว่า ฉันทำแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่ เขาจะโอเคหรือเปล่ากับสิ่งที่เราได้ทำ ทำแบบนี้ดีพอแล้วสำหรับเขาหรือไม่ และถ้าเราได้เลือกที่จะเดินเพียงคนเดียวคำถามเหล่านี้เราก็จะสามารถทิ้งมันไปได้เลยครับ ข้อที่ 7 ไม่ต้องมารู้สึกแย่เมื่อเขาไม่เคารพในตัวเรา และก็เป็นเรื่องที่แน่นอนครับว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิต และคนที่เราควรจะถอยห่างออกมานั้น ก็คือคนที่ไม่มีความเคารพในตัวเรา ก็คือคนที่ไม่เคยจะให้เกียรติเราเลย หรือแสดงออกในลักษณะของการดูถูกถากถางในตัวเรา